คนคือหัวใจสำคัญของทุกองค์กร เป็นแรงขับเคลื่อน แรงผลักดัน ให้องค์กรก้าวไปข้างหน้า นี่เป็นเหตุผลที่เราตั้งใจพัฒนาโซลูชันด้าน เอช อาร์ เพื่อให้ทุกคนทุกตำแหน่งได้มีเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์งานบุคคล และพัฒนาคนไปพร้อมกัน Tiger OpenSpace มาพร้อมกับ Total Solution Core เอช อาร์ ที่โดดเด่นด้านการจัดการงานส่วนบุคคล และทีมได้ในระบบเดียว Productivity มาพร้อม My Calendar และ My To-do List เห็นทุกมุมมอง checklist ได้ทุกความสำคัญ พัฒนาคนอย่างมีระบบด้วย Development พี เอ็ม เอส Set Go ขับเคลื่อนพนักงานและองค์กรให้เติบโตไปพร้อมกัน Operation Payroll Automation และ Online Payslip ทำให้การคำนวณเงินเดือนเป็นเรื่องง่าย ลดเวลาในการทำงาน และเพิ่มความปลอดภัย ระบบ Self Service ที่ทำให้การบริหารทีมและจัดการข้อมูลส่วนบุคคลเป็นเรื่องง่าย เอ็ม เอส เอส ระบบบริหารทีม Team Calendar เช็คตารางเวลาของทุกคนเห็นภาพรวมของทีม Shift Assignment จัดการงานยืดหยุ่นได้กว่า ยี่สิบ แบบ Workload View จัดสรรงานได้อย่างยุติธรรมและสมดุล อี เอส เอส ระบบจัดการข้อมูลส่วนตัวได้ด้วยตนเอง และฟีเจอร์อื่น ๆ ที่ครบจบทุกการจัดการ ทำงานได้ทุกที่ Flexible ทุกการใช้งาน รองรับทั้ง พี ซี และ Mobile App อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะเราใส่ใจเรื่องคน เราจึงทุ่มเทสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องคนอย่างแท้จริง TIGERSOFT มุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อทุกคน Matter Make Better.